สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะผมการกันตพัฒน์จาก Smart Home นะครับมีคำถามนะครับที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอว่ากรณีถ้าเกิดว่ามีเอกสารเป็นนสสามกจะออกโฉนดนั้นต้องทำยังไงนะครับ เราก็ต้องไปดูก่อนนะครับว่าเอกสารนสสามกของเรานั้นอยู่ในที่ดินแถวแถวไหนนะฮะผมจะให้แยกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มที่หนึ่งอยู่ในเขตชุมชนแล้วก็ล้อมรอบด้วยโฉนดกับกลุ่มที่สองอยู่ในพื้นที่ห่างไกลใกล้กับแถวแถวเขตป่าและในละแวกเดียวกันนั้นเป็นนสสามทั้งหมดนะฮะ สองกลุ่มนี้มันมีความแตกต่างกัน ในเรื่องของอตัวเอกสารนะมันเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ว่าแตกต่างกันเรื่องของการขออนุญาตออกอเป็นโฉนดนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่านสสามของเรานะฮะอยู่ใกล้ๆกับเขตป่าโดยที่มีเส้นเขตป่าพาดผ่านใกล้เคียงนะฮะเราจะไปขอออกโฉนดนั้นค่อนข้างยากนะครับเท่าที่ผมไปสอบถามมานะครับจากแนวเส้นสีแดงเนี่ยนะฮะ ประมาณรัศมีนะฮะกว้างออกไปหนึ่งกิโลเนี่ยเขาจะยังไม่ออกโฉนดให้เพราะว่ามันเหมือนเป็นเขตเขตพื้นที่ระหว่างตัวของธนารักษ์กับทางป่านะครับก็คือในหนึ่งกิโลเนี่ยเขาจะไม่ออกโฉนดให้นะครับแต่ ถ้าเกิดว่าอยู่ในชุมชนนะครับแล้วก็ข้างเคียงนั้นเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดทั้งหมดแล้วแล้วอยู่ๆของเราเนี่ยโดดมาเป็นนสสามกแล้วมันยัง ไม่เป็นโฉนดเนี่ยเราสามารถไปขอโฉนดออกโฉนดได้นะครับที่ณสำนักงานที่ดินนั้นๆได้เลยนะครับก็คือไปยื่นทำเรื่องขอออกโฉนดแต่ว่าการออกโฉนดของเอกสารนสสามนะครับถ้าเกิดว่ามีการรังวัดสอบเขตแล้วปรากฏว่า พื้นที่ที่เราได้นะฮะพื้นที่ที่เราได้นั้นมันได้มากกว่าหรือน้อยกว่าในเอกสารอย่าตกใจนะครับเพราะว่าเอกสารนสสามนั้นตอนที่เขาออกเนี่ยเขาขีดโดย แบบคร่าวๆนะฮะไม่ไม่ได้ไปรังวัดนะครับพอเราออกโฉนดเนี่ยมีการรังวัดใหม่นะครับรังวัดใหม่นั้นก็คือหมายความว่าจะเหลือเนื้อที่ตามความเป็นจริงนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้ระยะเวลานะครับระยะเวลาในการออกโฉนดนั้นนานไหมก็ไม่นานเท่าไหร่นะฮะถ้าเรายื่นตามขั้นตอนแล้วเนี่ยเท่าที่ผมเคยทำนะฮะก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนก็ได้เป็นโฉนดแล้วนะครับก็แล้วแต่คิวของเจ้าหน้าที่ในที่นั้นๆนะฮะว่า มีงานเยอะไหมถ้ามีงานเยอะก็จะช้าหน่อยแต่ถ้าไม่มีงานก็ออกได้เร็วหน่อยนะครับสามารถยื่นได้เลยนะครับที่ กรมที่ดินนะครับไปติดต่อได้เลยนะฮะถือเอกสารของท่านไปนะครับถ้ามีคำถามตรงไหนสงสัยยังไงนะฮะก็สอบถามใต้คลิปได้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ